ข้อ 8 เขาถามว่าข้อใดถูกต้องนะ ก็ข้อกอไก่ เราจะจับคู่ 2 ตัวเนี้ยมาเข้าสูตรก่อนนะ ก็ cos บวก cos เนี่ยจะเป็น 2 cos half sum cos half diff ก็ half sum ก็จะเป็นตัวนี้นะ half diff เนี่ยมันจะได้ลบพายส่วน 5 แต่ว่า cos ลบพายส่วน 5 ก็จะเท่ากับ cos พายส่วน 5 นะ แล้ว cos พายก็จะเป็นลบ 1 ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่าพายส่วน 5 เนี่ยมันเป็นครึ่งหนึ่งของ2พายส่วน 5 เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถ้าเราเอาไซน์พายส่วน 5 คูณทั้งข้างบนและข้างล่างเนี่ย เราจะเข้าสูตรไซน์2เท่าได้ 2 รอบนะ ก็จากตรงนี้เนี่ยจะได้2ไซน์ cos ก็จะเป็นไซน์2เท่า ก็จะเป็น2พายส่วน 5 แบบนี้นะ แล้วตัวนี้เนี่ยถ้าเราเอา 2 คูณทั้งข้างบนทั้งข้างล่างอีก ข้างบนก็จะเข้าสูตร2ไซน์ cos ก็จะเป็นไซน์2เท่า ก็จะเป็น4พายส่วน 5 ได้นะ ก็จะเห็นว่า4พายส่วน 5 กับพายส่วน 5 เนี่ยมันรวมกันได้5พายส่วน 5 ก็คือพายนะ ถ้าเกิดมุมรวมกันได้พายเนี่ยไซน์มันจะเท่ากัน ก็จะตัดกันได้ ก็จะเหลือ1ส่วน2บวกกับลบ1ก็จะเป็นลบ1ส่วน2นะ ข้อกอไก่เขาบอกว่าเท่ากับ1ส่วน2ก็ผิดนะ ข้อขอไข่ tan เนี่ยมันคือไซน์ส่วน cos ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วตัวนี้หาคอรนอลบเศษส่วน ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ข้างบนเนี่ยมันจะเข้าสูตรไซน์ cos ลบ cos ไซน์ก็จะเป็นไซน์ a ลบ b เป็นแบบนี้นะ ก็ 2 ตัวนี้ลบกัน ตัวนี้ก็คือ6พายส่วน 16 ลบกันเนี่ยจะเหลือ1พายส่วน 16 เป็นแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่าพายส่วน 16 กับ7พายส่วน 16 เนี่ยมันจะรวมกันได้8พายส่วน 16 ก็คือพายส่วน 2 นะ ถ้ามุมรวมกันได้พายส่วน 2 เนี่ยไซน์กับ cos มันจะเท่ากัน เพราะว่ามันเป็น co-function กันนะ เพราะฉะนั้นก็จะตัด 2 ตัวนี้ได้เลย ก็เหลือ 1 ส่วนตัวนี้ 1 ส่วน cos เนี่ยจะกลายเป็น sec นะ ก็เราจะดูว่าตัวนี้เท่ากันกับตัวนี้หรือเปล่า ก็จะเห็นว่าพายส่วน 8 กับ3พายส่วน 8 เนี่ยมันรวมกันได้4พายส่วน 8 ก็คือพายส่วน 2 นะ ถ้าเกิดมุมรวมกันได้พายส่วน 2 เนี่ย co-function จะเท่ากัน ก็ sec เนี่ยจะเป็น co-function ของ cosec นะ เพราะฉะนั้น sec 3พายส่วน 8 ก็จะเท่ากับ cosec พายส่วน 8 ก็จะเห็นว่าตัวเนี้ยเหมือนกันกับตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นข้อขอไข่ก็ถูกต้องนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็กอผิดขอถูกตอบข้อ 3 นั่นเอง